ส้มตำก็ตำเป็นนะครับลุงอะไรนะ
ลุงปอน 008 ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ลุงปวน 8008 ส้มตำก็ตำเป็นครับ พร้อมทุกอย่าง พริกลง กระเทียมลง ปลาร้าพร้อม
พร้อมครับ
ดูเสียงครกครับดูเสียงครกดัง โอ้โห ต่อครับต่อไปเลยครับ ฝากช่องอีกทีดิช่องน้องใหม่
ครับ
ฝากช่องดิ
ฝากช่องลุงปอน008ด้วยนะครับ
ครับ ปั๊บปั๊บ ว้าว ปลาใส่ครับปลาใส่ปึ๊บ
ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง
แซ่บ แซ่บที่นี่แหละ ใช่อะไรล่ะ ผงชูรสนี่แหละ
แซ่บที่ผงชูรสนี่แหละครับ
โอ้โห รับ น่าจะสุดยอดจริงๆนะครับจากการรับมีดจาก พร้อมครับโอ้โหรับเส้นลงนะครับปั๊บ น้อยไปไหมเนี่ยเส้นอ่ะ
เอออันนี้สิ ตำเครื่องก่อน โอ้ลืมใส่มะนาว
โอ้โห ปลาร้าใส่ยังครับปลาร้า
ปลาร้าใส่แล้วนะครับ
ว้า จับมือพร้อมโอ้โห FC ว่าไงครับน่ากินไหมครับ ฝากช่องอีกทีนะครับ <laughs> ลืม
ช่องลุงปอน008นะครับฝาก FC ไปกดติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ
โอ้โห นะครับ โอ้โหความพร้อม เขาดูเลยโอ้โหดูคุก น้ำลายออกเลยนะครับน้ำลายสอเลยครับ ชิมชิมโอ้ชิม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 โอ้โหเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
แซ่บแซ่บแม่งครับพี่น้อง แซ่บแต่ผมเนี่ย
แอดปอนแอดปอนโอ้ลุงปอน008
โอเค
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วยชิมพี่ปอนคะ
ชิม
พี่ปอน
ถอนเลย
เอาเลยครับ
พี่ปอนอร่อยไหมคะพี่ปอนมันจะเป็นยังไงอะคะ กินเข้าไปแล้ว
<laughs>
มันจะหลงไหมคะ หลงพี่ปอนนะคะ
อืมเป็นไง
ผู้ชายอะไรตำอะไรก็แซ่บ
<laughs>
อยากโดนตำ
อยากจะ
ต้องตำบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะติดเหลืองติดแดงกันตรงนี้แหละ
<laughs>
ปอนตำแรงๆสิคะปอน
อืม